Yeah.
สวัสดีค่ะ นี่คือ Easy Network เราทำ Network ให้เป็นเรื่องง่าย วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านนะคะมา Unbox อุปกรณ์จากแบรนด์ MikroTik กันค่ะ จะเป็นรุ่นไหนนะคะ แล้วก็หน้าตาเป็นยังไง ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ และรุ่นที่เราจะนำมา Unbox กันในวันนี้นะคะ ก็คือ MikroTik Router Board นะคะ กับรุ่น hAP ax3 นะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูสินค้าภายในกล่องกันก่อนว่าเขามีอะไรมาให้เราบ้างค่ะ เปิดกล่องมานะคะ ก็จะเจอกับคู่มือค่ะ มีน็อตนะคะ มีปลั๊กไฟค่ะ แล้วก็ตัวเสาสัญญาณนะคะสองเสาเขาแยกออกมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัวอุปกรณ์ของเราวันนี้ค่ะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ เขาจะมีเป็นแผ่นสำหรับยึดนะคะแบบนี้ ที่เราจะเห็นในภาพว่าเป็นแบบตั้งได้นะคะ ก็ยึดกับแผ่นนี้ได้เลย และคุณสมบัติที่น่าสนใจของ MikroTik hAP ax3 เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ ตัวรุ่นนี้นะคะเป็นเราเตอร์บอร์ดนะคะจากแบรนด์ MikroTik ค่ะ ที่รองรับเทคโนโลยี Wi-Fi 6 นะคะ AX 1008 ค่ะ รองรับมาตรฐานนะคะ 802.11 AX ค่ะ แล้วก็รองรับคลื่นความถี่นะคะอยู่ที่ 2.4 กิกะเฮิรตซ์แล้วก็ 5 กิกะเฮิรตซ์ค่ะ ให้ความเร็วที่สูงยิ่งขึ้น มาพร้อมเสาสัญญาณนะคะ 5.5 dBi ค่ะ เป็นแบบ omni นะคะจำนวน 2 เสาค่ะ ซึ่งตัวเสาสัญญาณนี้นะคะ ก็สามารถถอดออกได้ค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ รุ่น hAP ax3 นี้นะคะ เขายังให้ CPU มาถึง 4 core นะคะ โดยมีความเร็วมากถึง 1.8 กิกะเฮิรตซ์ค่ะ และ CPU ตัวนี้นะคะ ก็มีโครงสร้างสถาปัตยกรรมแบบ ARM นะคะ ขนาด 64 บิตค่ะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ เขามาพร้อมกับพอร์ต 2.5 กิกนะคะจำนวน 1 พอร์ตค่ะ ที่รองรับการใช้งาน PoE in แล้วก็ PoE out ด้วยนะคะ แถมยังมีพอร์ต USB มาให้นะคะ อีก 1 พอร์ตค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ กับเราเตอร์บอร์ดจากแบรนด์ MikroTik รุ่น hAP ax3 นะคะ ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนดูแล้วก็รู้สึกสนใจสินค้าแบรนด์ MikroTik นะคะ รุ่นนี้หรือว่ารุ่นอื่นๆนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ Easy Network ได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากติดตามพวกเราได้ที่ www.easynetwork.co.th Facebook Fanpage Easy Network Line Official Account @EasyNetwork แล้วก็ YouTube Channel Easy Network ค่ะ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆจากทาง Easy Network ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ